สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel วิศวกรน้อยนะครับ วันนี้ก็จะมาตั้งค่ากันต่อนะครับผมกับ Radar Sensor หลักๆเนี่ยเราก็จะมีการตั้งของตัว Material นะครับผม แล้วก็ตั้ง Analog Output ก็คือส่งสัญญาณไว้มันส่งแบบไหนนะอ่าว่าให้มันส่งเป็น Volume หรือว่าจะเป็นแบบ Level อะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายคือในส่วนของตั้งรูปทรงนั่นเองนะครับ ว่าถังเราเนี่ยมันเป็นถังลักษณะไหนนะครับผมก็มาตั้งกันเลยนะครับผม โอเคปะสำหรับ Radar Sensor ตัวนี้นะผมมันจะไม่มีปุ่มกดเลยนะครับ ที่ตัวเราก็ใช้รีโมทนะครับสำหรับการกดตั้งค่าต่างๆนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าก็คือกดปุ่มนี้ที่เป็นรูปตารางนะครับ มันก็จะเข้ามาในหน้าเมนูนะครับ ก็เมนูแรกเนาะก็จะเป็น Quick Start ก็คือเป็นการตั้งค่าแบบเร็วๆนะครับผม มันก็จะเหมือนดึงคำสั่งการตั้งค่าแบบคร่าวๆมานะครับ ก็จะมีตั้งค่าภาษานะครับผม ซึ่งก็ตั้งเป็นภาษาอังกฤษไว้แล้วกันนะครับ เป็นภาษาสากลเนาะ แล้วก็มีตั้ง Material นะครับ ตัวนี้จะเลือกได้ สอง แบบนะครับผม ก็คือจะเป็น Liquid นะครับผม แล้วก็ Liquid Low Decay ก็คือเป็นค่าของการสะท้อนค่าของการดูดซับของรังสีที่มันยิงไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ตั้งการตอบสนองนะครับผมว่าเราต้องการให้เซ็นเซอร์เราเนี่ยตอบสนองช้าไวแค่ไหนนะครับอ่านี่ผมตั้งเป็น fast ไว้นะครับ เราอาจจะตั้งเป็น medium ก็ได้กลางๆนะครับผม แล้วก็ unit อ่าก็คือเลือกหน่วยนะครับว่าจะให้เซ็นเซอร์เราเนี่ยแสดงออกมาเป็นหน่วยไหน ก็จะมีเมตรเซนติเมตรมิลลิเมตร เป็นฟุต เป็นนิ้วนะครับผมอ่าในส่วนต่อไปเนาะมันก็จะมีให้ตั้งค่าของโหมดการใช้งานนั่นเองนะครับผมว่าเราเนี่ยต้องการให้หน้าจอของเซ็นเซอร์เนี่ยแสดงโหมดการใช้งานในลักษณะไหนนะครับผมมันก็จะมีให้เลือก no service level space อ่า distance นะครับ อันนี้ผมก็เลือกเป็น level ไว้ หน้าจอก็จะแสดงว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยระดับน้ำในถังเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในการตั้งค่าของ low calibrate ก็คือมันจะให้เราใส่ค่าว่าไอ้ถังนี้เนี่ยจุดต่ำสุดของถังเนี่ยมันอยู่กี่เมตรนะครับผมนับจากตูดถังจนถึงปากเซ็นเซอร์นะครับผมอ่ามันก็จะมีรูปตัวอย่างด้วยนะครับ เราก็จะเห็นว่าเออเนี่ยเป็นความสูงของถังนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถใส่ได้ตามหน้างานของเราเนาะก็เข้ามาแก้ไขตัวเลขตัวนี้ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของ High Calibrate พี ที นะครับ ก็คือเป็นการใส่ค่าของระยะปากกรวยเซ็นเซอร์จนถึงอขอบบนสุดของถังนะครับผม อันนี้ผมใส่เป็น ศูนย์จุดสอง เมตรนะครับผม ในการตั้งค่าของหน้า Quick Start เนี่ยก็จะมีเท่านี้นะครับ ซึ่งมันก็จะดึงคำสั่งจากหน้าอื่นๆมาแหละ เป็นเหมือนกับตั้งค่าเร็วๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าไปดูลึกๆทีละอันนะครับผม ก็ Setup นะครับ มันก็จะมีในส่วนของ Device อันนี้ก็เป็นข้อมูลแบบของเซนเซอร์เนาะ เราก็ไม่ต้องเข้าไปยุ่งก็ได้ เราก็มาตั้งตัวนี้เซนเซอร์นะ เห็นไหมครับ มันก็จะมีลักษณะการตั้งเนี่ยที่เหมือนกันกับของ Quick Start เนาะ อันไหนที่เราตั้งไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องตั้งนะครับผม อย่าง Unit เนี่ย Sensor Mode นะครับ Material อ่ะเราเลือกไปแล้วนะครับผม Damping เอ้ย <laughs> Damping อันนี้คือผมก็ใช้เป็นค่าเดิมของมันเนาะ อ่า ถัดมานะครับผม ก็เราก็มาดูอันไหนที่เรายังไม่ได้ตั้งบ้าง Calibrate Calibrate นี้ก็เป็นส่วนที่มันมีอยู่ในหน้า Quick Start แล้วด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับผมว่า low calibrate เนี่ยก็คือเป็นระยะนั่นเองนะครับผม ก็คือจากเซนเซอร์เนี่ยจนถึงตูดเลยนะครับผม ตูดถังเลยนะ อ่า ส่วน high calibration ก็จะเป็นระยะนี้ ระยะปากกรวยของเซนเซอร์นะครับผม อ่า จนถึงขอบบนสุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ sensor offset ก็คือเหมือนบวกค่าชดเชยเนาะ ว่าเหมือนกับสมมุติว่ามันไม่ตรงอะไรเงี้ย เออ เราก็บวกค่าชดเชยไปได้นะครับ Rate ก็คือเป็นการตอบสนองนะ อ่ะ นี่เราก็ตั้งไปแล้วนะครับผม หลักๆต่อมาเนาะที่สำคัญก็คือตัวของ Analog นั่นเอง Analog Output นะครับ ก็คือเดี๋ยวเรามาตั้งกัน มันจะเป็นของกระแสนะ อันนี้ที่ออกไปเนี่ยเป็น สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์เนาะ มันก็จะให้เราเลือกว่า เฮ้ย ไอกระแส สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมป์ที่ออกไปเนี่ย มันคือค่าของอะไรนะครับผม อ่า ไม่ว่าจะเป็น volume space อ่า อะไรเนี่ย distance แล้วก็ level อ่ะ สามสี่ ตัวเนี้ยเนี่ยนะครับผม อันนี้ผมต้องการรู้ว่า volume มันเท่าไหร่ ผมก็เลือกเป็น volume นะครับ แล้วก็มากำหนดการว่าที่ สี่ มิลลิแอมป์เนี่ย set point เราเป็นเท่าไหร่นะ ที่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ set point เป็นเท่าไหร่ อันนี้ผมก็ ยี่สิบ เป็น สิบแปดจุดสามเจ็ด เมตรนะครับผม ส่วน min แล้วก็ max ของมิลลิแอมป์ที่ออกมาเนี่ย ก็คือให้เราลอง test ที่หน้างานดูนะครับผมว่าจุดต่ำสุดและจุดสูงสุดเนี่ยมิลลิแอมป์เราออกมาเท่าไหร่เนาะ อ่า มันก็ประมาณ สี่ กับ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นี่แหละนะครับผม โอเค หลักๆของการตั้ง output เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ก็คือเราตั้งไว้ให้มันได้คำนวณค่านั่นเองว่าเฮ้ยจุดต่ำสุดเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ จุดสูงสุดเป็นเท่าไหร่ ถัดมาเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือการเลือกลักษณะของถังนั่นเองนะครับผม ก็เข้ามาที่หน้านี้เลยนะ ตามผมมาเลย ก็คืออันนี้เนี่ยผมตั้งไว้เป็นอ่า linear นะครับผม มันก็จะมีใน manual เนี่ยบอกว่าเฮ้ยไอตัวไหนเนี่ยเป็นรูปทรงแบบไหนนั่นเองนะครับ แล้วเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะถามว่าเฮ้ยมันมีขนาดเป็นเท่าไหร่นะส่วนสูงหรือขนาดตรงส่วนรูปทรงเนี่ยที่มันผิดแปลกไปนะอย่างเช่นตูดมันเป็นแบบแหลมๆหรือว่าตูดมันเป็นโค้งๆเนี่ยเออมันก็จะให้ใส่ว่าเฮ้ยไอระยะนี้เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะที่เป็นลักษณะที่เป็นรูปทรงแปลกไปอ่าซึ่งใน manual เนี่ยมันก็จะบอกอยู่นะครับเพื่อนๆก็วัดจากหน้างานแล้วก็เอาค่าไปใส่นั่นเองนะครับผมในส่วนของการตั้งค่า Radar Sensor นะครับของ Siemens ตัวนี้นะครับ แอล อาร์ สองร้อยห้าสิบ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมก็เดี๋ยวใครมีใช้ก็ลองลองลองตั้งค่าลองใช้กันดูนะครับผมซึ่งไอ้พวกเซ็นเซอร์ที่ส่งออกมาเป็น สี่ยี่สิบ มิลลิแอมป์เนี่ยมันก็จะลักษณะประมาณนี้แหละนะครับผมก็คือเราตั้งจุดที่ต่ำสุดของมันน่ะว่าค่าเป็นเท่าไหร่เนาะจุดสูงสุดเป็นเท่าไหร่อ่ามันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับผมแล้วเราก็ไปเขียนคำสั่งเพิ่มนะครับผมในโปรแกรม พี แอล ซี ต่างๆนะครับมันก็จะได้ค่าออกมาหรือจะเป็นใส่จอ display ก็ได้นะครับผมง่ายๆนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับ